สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมครับ ก็ต้องพบกับ Next Gen Ford ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อแบบนี้ ครบจบในที่เดียวครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งตกแต่งสไตล์อะไร ล้อแม็กยางจัดทรงยกสูงหรือรถเตี้ยก็สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ การที่เราแต่งรถออกจากโชว์รูมนี้นะครับ ในส่วนของตัว body part อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเนี่ยผมจะแจ้งคุ้มครองในส่วนของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองให้ด้วยเมื่อเวลาเกิดเหตุนะครับ เราสามารถแจ้งเคลมในส่วนของตัว body part ชุดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ที่เราได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ครับผมมีรถ หนึ่ง คันครับที่เตรียมจะส่งมอบนะครับผมให้กับ เอฟ ซี กรุงเทพมหานครของเรานะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็คุณลูกค้าได้เลือกในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งใดบ้างครับ ก่อนที่จะไปรับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ สำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next-Gen Ford Ranger XLS สองพันยี่สิบห้า ครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และยังมาพร้อมกับ Single Turbo ครับที่จะทำให้เราขับรถสนุกรถของเราขับไม่อืดด้วยนั่นเอง และสำหรับในปัจจุบันนะครับจะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด สี่ สีครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีขาว สีเทาดำสีบรอนซ์เงิน และสีดำครับสียอดฮิตสียอดนิยมที่ขายดีสูงสุดอยู่ณขณะนี้ด้วยนั่นเอง และสำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้าได้เลือกในส่วนของตัวชุดแต่ง Custom Raptor วี หก พร้อมกับจัดทรงเมกาสำหรับว่าความหล่อจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าตัวรถครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถครับ สิ่งที่ผมภูมิใจเสนอที่ Ford ให้มาในรุ่นของ Next-Gen Ranger XLS นะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัวไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam นะครับ ในรุ่นของ Next-Gen Ranger XLS สองพันยี่สิบห้า ครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวไฟ Daytime Running มานะครับ พร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างที่เป็นแบบ แอล อี ดี ให้แสงสีขาวนะครับ ในขณะที่วิ่งตอนกลางวันนะครับ ไฟ Daytime ของเราจะติดให้ตลอดเวลาด้วยนั่นเองนะครับผม คันนี้เราเสริมความหล่อเสริมความเท่เพิ่มความเข้มให้กับดวงตาของเราด้วยชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านครับสำหรับคันนี้ครับคุณลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่ง Custom Raptor วี หก ครับสำหรับชุดแต่ง Custom Raptor วี หก ประกอบไปด้วยนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าครับผม กระจังหน้า FORD ครับ สเกลเทียบเท่า Raptor หนึ่งต่อหนึ่ง เลย ไฟ Mini Light แอล อี ดี ครับ เลือกเป็นสีขาวนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้สีส้มนะครับ ก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวกันชนนะครับ กันชนเรายกกันชนเดิมของตัวรถออกนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวกันชน งาน custom เข้าไปใหม่นะครับ เป็นวัสดุนะครับ เอ บี เอส Fiber แบบนี้นะครับ ให้ความคงทนแข็งแรงนะครับผม และที่สำคัญครับ เราเป็นการหล่อเข้ารูปนะครับ เพราะฉะนั้น fitment ต่างๆนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างเป๊ะเลย เทคโนโลยีเดิมที่ Ford ให้มานะครับ ไฟตัดหมอกในขณะที่ความเร็วต่ำครับ เมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับ ไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้ เมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้ เมื่อผู้ขับขี่เข้าเกียร์ถอยหลังครับ ไฟตัดหมอกติดให้ทั้งคู่ด้วย เป็นเทคโนโลยีความชาญฉลาดครับที่ Ford ใส่ใจทำให้ผู้ขับขี่นะครับเห็นทัศนวิสัยที่ต่ำกว่าระดับสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัว มิติฝากระโปรงครับ คันนี้เพิ่มเติมในส่วนของตัว Acrylic Ranger ครับหน้าฝากระโปรงนะครับผมก็ติดให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของตัวเส้นสายตัดแบบนี้นะครับที่บริเวณฝากระโปรงนะครับ นอกจากความสวยงามต่างๆแล้วนะครับ ในเรื่องของตัว Aerodynamic ต่างๆเนี่ยในรุ่นของ Next-Gen Ranger XLS ก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง คันนี้นะครับเสริมเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวสกู๊ปทรง Raptor นะครับผมอ่าติดอยู่ที่บริเวณฝากระโปรงแบบนี้นะครับ เพื่อความสวยงามเราจัดให้ครบเซตแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถครับ แล้วก็ชุดแต่ง Custom Raptor วี หก นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า หล่อเท่ลงตัวกับรถสีดำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถครับ เราตามกันมาต่อนะครับในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถนะครับ พื้นฐานเลยนะครับ Ford ได้มีการขยายในส่วนของตัวฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลนะครับ สิ่งที่ได้ตามมานะครับโป่งแก้มข้างของเรานะครับ ก็มีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผม และที่สำคัญครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบในส่วนของตัวมิติด้านข้างใหม่นะครับ มีเส้นสายตัดแบบนี้ทำให้ตัวรถของเรานะครับดูมีความ tough ดูมีความเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง คันนี้ครับชุดแต่ง Custom Raptor วี หก ครับก็ต้องมาพร้อมกับคิ้วล้อทรง Raptor ครับคันนี้ผมติดตั้งให้เป็นคิ้วล้อขนาด normal นะครับผมเนื่องจากในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับคันนี้คุณลูกค้านะครับเลือกเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับซึ่ง offset เนี่ยจะอยู่ที่ลบ ยี่สิบสี่ นะครับก็จะให้ fitment ที่เกินออกมานอกจาก ในส่วนของตัวโป่งแก้มข้างนั่นเอง เราก็เลยใส่ในส่วนของคิ้วล้อขนาดใหญ่เพื่อช่วยไม่ให้ล้นออกมามากนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ครับล้อแม็กครับคุณลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ Offset ลบ ยี่สิบสี่ ครับในส่วนของตัวยางเป็นยาง อาร์ ที งานจากค่าย Arison ครับซีรีส์ยาง สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ลูกหมากกันโคลงปีกนกปรับองศาครับ ชุดยกช่วงล่างครับเราจัดการอัปเกรด เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับผมจะให้ fitment หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับในการขับขี่ครับยางประเภท อาร์ ที ครับเป็นยางที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง เอ็ม ที กับ เอ ที ครับก็จะให้ feeling ในการขับบน on-road ได้ดีแล้วก็ในทางลูกรังทางขรุขระก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม โอเคครับเราตามกันมาต่อครับ ในส่วนของตัวช่องระบายลมแก้มข้างครับช่วย flow ระบายอากาศนะครับระบายความร้อนต่างๆนะครับจากบริเวณห้องเครื่องไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้างในรุ่นของมาตรฐาน Euro ไฟว์ สองพันยี่สิบห้า ครับ Ford เปลี่ยนในส่วนของตัวตัดขอบนะครับเป็นสีเทา Boulder Grey แบบนี้นะครับต่อมาครับกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมาตรฐาน Euro ไฟว์ สองพันยี่สิบห้า ครับ Ford ได้ปรับในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความดุดัน มากยิ่งขึ้นให้กับด้านข้างตัวรถครับ Ford ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ครับเมื่อเราเปลี่ยนช่องทางการจราจรนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเพื่อรวมทางก็จะเห็น รถของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับคันนี้ครับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกครับผมติดให้เป็นบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ กันสาดข้างติดตั้งให้เรียบร้อยเบ้ากันรอยมือเปิดครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger สองพันยี่สิบห้า ครับในส่วนของตัวก้านมือเปิดจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับมี texture ป้องกันรอยต่างๆเพราะฉะนั้นเราใช้งานรถเป็นนานๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของ รอยต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับสำหรับบันไดครับผมในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS สองพันยี่สิบห้า จะเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้นะครับรองรับน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมด้วยนั่นเองนะครับ โอเคเราตามกันไปต่อเลยครับมิติด้านข้างท้ายครับ พื้นฐานเลยนะครับในรุ่นของ Next-Gen Ranger XLS สองพันยี่สิบห้า ครับ Ford ได้ขยายในส่วนของตัวฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลอย่างที่ผมได้แจ้งไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของตัวมิติ ตำแหน่งของโช้คอัพนะครับที่ Ford ได้ปรับเปลี่ยนนะครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีแบบนี้นะครับสิ่งที่ได้ตามมาฐานล้อของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้น Performance ในการขับขี่แน่นอนครับดีมากยิ่งขึ้นยึดเกาะถนนดีมากยิ่งขึ้นการเข้าโค้งการใช้ความเร็วสูงการบรรทุกน้ำหนักต่างๆเนี่ย ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมจัดทรงยกหลังให้อีกสองนิ้วนะครับผม ต่อมาครับสติ๊กเกอร์ครับคำว่า Raptor ครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับ accessory ต่างๆที่ Ford ให้มาครอบขอบกระบะนะครับผมที่จะเอาไว้ป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เรายกสัมภาระต่างๆนะครับเข้าไปในท้ายกระบะมาพร้อมกับ ช่อง service นะครับที่จะเอาไว้ ผูกยึดรัดสิ่งของต่างๆ หรือยึดติดอุปกรณ์ roll bar เหล็กต่างๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับที่ Ford ให้มานั่นก็คือบันไดเหยียบข้างท้ายครับสำหรับในส่วนของตัวบันไดเหยียบข้างท้ายเนี่ย Ford เอาไว้อำนวยความสะดวกนะครับทำให้ผู้ใช้งานนะครับ ขึ้นไปหยิบสัมภาระต่างๆนะครับที่บริเวณท้ายกระบะเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถนะครับ Ford ได้ออกแบบนะครับดีไซน์ฝาท้ายใหม่นะครับโดยได้รับ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับมีการออกแบบในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับที่อยู่บนด้าน top ฝาท้ายแบบนี้ รวมถึงนะครับมือเปิดนะครับที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ไฟเบรกดวงที่สามครับที่ Ford ได้ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งครับมาอยู่ที่มือเปิดที่ฝาท้ายแบบนี้นะครับก็จะช่วย ทำให้รถที่มีขนาดเล็กนะครับขับตามหลังมาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มือเปิดฝาท้ายที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับช่วยลดรอยนิ้วมือ รอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานครับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ครับที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับที่จะเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเองคันนี้เสริมความหล่อเพิ่ม texture ให้กับฝาท้ายด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้านครับและเพิ่มเติมในส่วนของตัวไฟท้าย แอล อี ดี ขนาด full size ครับ เพื่อทำให้รถของเราดูสวยงามดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ในรุ่น Minor Change สองพันยี่สิบห้า มาตรฐาน Euro ไฟว์ ครับ Ford ได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนท้ายเนี่ยเป็นสีดำด้านด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารครับ โอเคนะครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารนะครับ สิ่งแรกที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายครับ และที่สำคัญให้ความแม่นยำสูง ในขณะที่ความเร็วสูงด้วยนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับปุ่มมัลติมีเดียต่างๆครับ ที่จะทำให้เราขับขี่รถโดยที่ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยในขณะที่เราต้องการปรับในส่วนของตัวโหมดมัลติมีเดียต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลครับขนาด แปด นิ้วครับที่แสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งเกียร์โหมดการขับขี่ครับที่มีมาให้เลือกถึง สี่ โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงและโหมดถนนลื่น slippery ครับต่อมาครับในส่วนของตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับที่จะเอาไว้เชื่อมต่อในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth แบบไร้สาย ไม่ต้องมีอะไรมาเกะกะนะครับทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานด้วยนั่นเอง และที่สำคัญครับเราสามารถ Connect ตัวรถครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน สั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลและสามารถเช็คพิกัดของตัวรถได้ด้วยนั่นเองนะครับในรุ่นของมาตรฐาน Euro ไฟว์ สองพันยี่สิบห้า ครับในรุ่นของ Next Gen XLS เนี่ยจะมาพร้อมกับกรอง ดี พี เอฟ ครับ เอาไว้เผาเขม่าท่อไอเสียครับ เมื่อกรองอุดตันครับ ระบบจะส่งข้อมูลผ่านทางหน้าปัดดิจิตอลนะครับ เพียงแค่ผู้ขับขี่ครับทำตามที่หน้าปัดสั่งงาน เราก็สามารถเผาเขม่าไอเสียได้อย่างง่ายดายครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ในรุ่นของมาตรฐาน Euro ไฟว์ ยังมาพร้อมกับระบบ Auto Start Stop ครับ ที่เราสามารถเปิดปิดการใช้งานแบบ manual ทุกครั้งที่เราสตาร์ทตัวรถได้ด้วยนั่นเอง อัตโนมัติ หก สปีดครับที่สามารถปรับเกียร์แบบ manual มีปุ่มบวกลบมาให้ที่บริเวณหัวเกียร์ด้วยนั่นเอง ภายในคอนโซลนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ครับ Ford ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นโทนสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้นะครับรวมถึง Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวเบาะหนังมาแล้วจากโรงงาน มาพร้อมกับถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยถึง หก ลูก ระบบความปลอดภัยครบครัน ระบบ เอ บี เอส ระบบ อี บี ดี ระบบ ROM ช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็ถูกติดตั้งอยู่ใน Next Gen Ranger XLS สองพันยี่สิบห้า คันนี้อย่างครบครันครับโอเคครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะโปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านอยู่ในหน้าตัวรถครับแล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในผู้โดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS สองพันยี่สิบห้า คันนี้แล้วครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสวยงามลงตัวสุดๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับผมไอ Next Gen Club Ford ยินดีให้บริการครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งหรือแม้กระทั่งรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับทุกอาชีพนะครับสามารถเป็นเจ้าของ Next Gen Ford Ranger ได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ทักมาพูดคุยทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับรับรองว่าได้รถ Ford แบบนี้กลับไปใช้งานอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับอย่าลืมครับทักคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกครั้งครับกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ครับและสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษในเดือนนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวราคารถพิเศษนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรายังคงมีให้ในเดือนนี้ด้วยนั่นเองนะครับข้าราชการพนักงานบริษัทครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นนะครับหรือจะเลือกในส่วนของตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับดาวน์เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง หกสิบ งวดด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ